สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับเช้านี้นะครับแมงกาบี้ก็จะไปกินข้าวเนาะนะครับ ก็นะครับสรุปวันเดินทางที่แน่นอนเลยนะครับ ก็คือ พรุ่งนี้เลยครับทุกท่าน 6นะครับพฤษภาคมนะครับเพราะว่า วันที่8น้องตั้งบวชนะครับเพราะฉะนั้นวันที่6ผมเดินทางทั้งวัน นะครับ ก็จะได้มีโอกาสที่ได้ถ่ายน้องตั้งที่ยังไม่บวชก็คือ วันที่7ทั้งวันก่อนวันที่8นะครับเพราะว่าวันที่8น้องตั้งก็บวชแล้วโกนหัวเข้าวัดแล้วนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเคลียร์ของนะครับเคลียร์เก็บ ของวันนี้ก็ต้องแล้วเสร็จวันนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางแล้วนะครับเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับทุกท่าน เมื่อวานก็เอาแฝกยาคามามุงนะฮะนี่ เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ย้ายไม้ไผ่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ นะครับซ่อมแซมใหม่นะครับ แล้วก็ มุง ยาคานะครับซ่อมข้างบน นะครับเห็นไหมครับ ซ่อมข้างบนที่มันรั่วนะครับอาจจะซ่อมไม่หมดนะครับแล้ววันนี้ก็ จะดามนะครับ เอาไม้ไผ่มัดลวดแล้วก็มัดข้างบนแล้วก็เอาเสาค้ำยันข้างบนอีกทีหนึ่ง เพราะว่า ไม้ไผ่ข้างบนมันหักแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมก็จะเก็บ รถอีแท็กนะครับ เข้าไปในห้องนะครับนี่นะครับ แต่ว่า สาลี่นะครับเอาไว้ข้างนอกนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับวันนี้แหละโอเคเก็บไม้เก็บอะไร นี่ครับเมื่อวานก็มาเคลียร์ตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมบ้านโล่งแล้วนะครับเดี๋ยวเคลียร์วันนี้จะโล่งกว่านี้นะครับ อันนี้ก็มีร่องรอยของหมามานอนนะครับนี่นะ มานอนตรงกองฟางตรงนี้นะครับ นี่ผมก็คาดใบไม้นะครับ ก็ใช้เวลานะทุกคนนะครับ อันนี้เป็นตอไม้สักนะครับ ว่าจะเอาเลื่อยตัด ตรงตอตรงนี้ออกให้มันแบบ ไม่ดูเกะกะเกินไปนะครับ มาจะมอม เอาละครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะทุกท่าน โอเคพรุ่งนี้เดินทางแล้วนะครับเลื่อนไม่ได้นะครับจริงๆอยากจะไปวันนี้แต่ว่ายังเคลียร์งานไม่เสร็จ นะครับ ครับทุกคนครับกับข้าววันนี้นะครับ เมื่อวานผมก็ลืมเอาแตงมาจากตู้เย็นเลยนะ จริงๆผมซื้อแตงมาตั้งแต่วันเสาร์นะครับ เนี่ยแตงกวานะครับ พอดีแม่ผัดหมี่นะครับ ใส่หมูสับนะครับ ก็ยังมีขนุนอ่อนต้มนะครับเตรียมน้ำพริกนะครับ โอเคเรามากินข้าวกันทุกคน วันนี้ผมต้องเร่งมือหน่อยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องเดินทางแล้วครับ คือวันนี้ต้องเตรียมของทุกอย่าง นะครับ กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ สัมภาระ นะครับ ตรวจเช็คสภาพรถ เพื่อความพร้อม นะครับ ใบขับขี่ทำแล้วนะครับ สำเนา เล่มเขียวถ่ายไว้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องนะครับ โอ้ยแมงวันมาจากไหน ตอนเช้าเดี๋ยวล้างรถนะครับ ล้างโซนิกนะครับ จริงๆมันก็เปื้อนฝุ่นอะไรไม่เยอะหรอกแต่ก็ถ้าล้างถ้ามันใหม่มันก็รู้สึกขี่ดีนะครับรถใหม่เนาะ อันนี้มะม่วงดิบมันเหลือลูกหนึ่งนะครับ นอกนั้นสุกหมดแล้ว ต้องกินน้ำทุกคน กิน วันนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นน้ำเลย นะครับผัดหมี่มันก็แห้งๆนะครับ แตงกวามันต้องแช่ตู้เย็นนะถึงจะแบบกรอบ แล้วก็มีความฉ่ำนะครับ พริกจริงๆพริกมันก็เผ็ดนะเนี่ย อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับ ต้องคลุกแบบนี้ทุกคนนะครับ มีแค่น้ำพริกอ่ะหาผักมาจิ้มก็กินได้แล้วนะครับข้าวอ่ะ แตงกวานะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ เพราะว่า ต้องให้มันกรอบตลอดนะครับ พรุ่งนี้เดินทางไปอีสานเนาะมหาสารคามนะครับ ก็ส่วนใหญ่ คนอีสานกินข้าวเหนียวนะ แต่ผมอ่ะจะเอาหม้อหุงข้าวไปนะครับ เพราะว่า ข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะ นะครับ กินบ้างได้ แต่ถ้ากินตลอดนะน้ำตาลสูงนะทุกคนนะ ผมก็จะกินข้าวเหนียวบ้าง ก็หุงข้าวเจ้าบ้างนะครับ ซื้อข้าวเจ้ามาหุง ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ จะได้ เคลียร์วันนี้ให้เรียบร้อย พรุ่งนี้เดินทางเลยนะครับ ไม่มีผัดแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าต้องเดินทาง ไม่งั้นไม่ทันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ